สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามากินข้าวนำเพชรจ้ามื้อนี้เพชรได้คั่วไข่ ส้มปลาน้อยส้มปลาน้อยนี่พี่น้องส้มปลาลูกคอก ปลาจ่อมมาละจ้ะมาจ้ะมากินนำกันคำแรกแหกมันกินส้มปลาน้อยก่อนใส่บักเฮามาแปลงใส่บักเขือคืนใส่ กะตะไคร้จ้ะพี่น้องจ๋า ส้มปลาน้อยกำลังหลาย มาเด้อมาเด้อกินนำกันจ้ะ กินข้าวผู้เดียวแต่หน่อยบ่ทันได้อยาก แต่หน่อยบ่อยาก เจ็บคอที่ใดบุ ให้แม่นเจ็บคอล่ะ
ตัวต่อ ไม่ ชุบมา
นี่นะ
ก่อน
แซ่บ มาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเน่อย่าออกไปมามายุงอย่ากัด ลูกก็บอกบ่ฟัง ยุงลายมันหลาย ส้มปลาน้อย เอาเหี้ยปาก เห็นพี่น้องเขาอัน กินอัน เบิ่งเขาเจ้ากินอีหยังกะอยากนำเขาเจ้าเด้ เขาเจ้ากิน ผู้เพิ่นกินได้หลายเพิ่นก็กินได้หลายเนาะ นี่ไปหาเอี้ยอีกเหรอ เอี้ยไม้มานามื้อนี่ มาอยู่นะ ไปเล่นน้ำเอี้ย ฝนก็ซิ่งแซะซิ่งแซะเด้เดี๋ยวนี้พี่น้องนี่ล่ะมันเฮ็ดให้คนไข้เฮ็ดให้เด็กน้อย ไข้เฮ็ดให้บ่ว่าแต่เด็กน้อยดอกผู้ใหญ่คือกัน แซ่บ บรรยากาศบ้านเราเนาะ ยามหน้าฝนก็เฮ็ดให้ บรรยากาศมันเศร้าๆเหงาๆจั่งใดบุเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบรรยากาศแบบนี้ถ้าผู้ใดอยู่ไปเฮ็ดงานต่าง ถิ่นต่างหยังคิดฮอดบ้านเดะนี่ บรรยากาศ มันเป็นอึมครึมอึมครึมเป็นเศร้าๆแหม บอกความรู้สึก ว่าติว่าบรรยากาศนี่เป็นจั่งใด ถ้าสำหรับความรู้สึกเพนะ มันเหงามันเศร้า แฮ่งถ้าผู้ใดอยู่ผู้เดียวนี่เนาะโอ้ย คิดฮอดบ้านฮอดหยังไปพู้นล่ะ ส้มปลาน้อยก็น้ำหลายโพด ส้มปลาลูกคอก ข้าวกินบักเขือ บักเขือสอดีดีเปาะเปาะเปาะอยู่ตาหน่อยเก็บบักพริกมาอยู่ไส เพราะว่าแม่นข้อยเอาใส่มาบ่ได้เอาใส่มา ไข่ หน่อยนักหน่อยหนาเด้ที่เราสิไข่ตาหน่อยก็ได้ อากาศแบบนี้ต่อให้เป็นไผกะ นี่คือกันคือเก่าเนาะพี่น้อง ต่อให้สุขภาพแข็งแรงปานใดก็ไข้เดะอากาศจั่งซี้ อากาศครึ้มๆมึมๆจั่งซี้ ส้มปลาน้อย กินได้ส่ำนี้แล้ว อันความเจ็บความเป็น ว่าที่ต้มข้าวใส่เกลือคืออันผู้เฒ่าแม่ให้เลากิน เลาสิได้ซดมันสิได้อันนี้คอเลา เฮาสิไป โจกมันก็มีแต่ยามมื้อแลง แต่เราต้องต้ม เอาข้าวสารต้ม กินได้แต่ ซดได้แต่น้ำก็ยังดีเดะเนาะพี่น้องเนาะ ต้มแล้วก็เอาเกลือโรยแหม บ่เอาเกลือโรยก็เอาน้ำปลาเดาะ นั่นล่ะ ซดพอได้มันได้มีแรงท้อง เอิ้นชวนเลากินข้าวว่าหั้นเลาว่าข้อยบ่อยากซั้น เพชรก็เลย ว่าเออเดี๋ยว ต้มข้าวต้ม ให้เลากินบ่ซั้นเดะ ต้มข้าวต้มซื่อๆนี่แหมข้าวต้มกุ้ยธรรมดานี่แหมค่ะ แล้วก็ให้เลาใส่น้ำปลาใส่เกลือกินเอา เพราะมันได้มีแรงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่กินหยังเลยกินแต่ยามันก็สิ ยาที่ไปกัดกระเพาะ ก็สิเฮ็ดเจ็บท้องเจ็บหยังไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ผู้ใด มีลูกมีหลานก็ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของนำหั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยยามป่วยแฮ่งเป็นตาเหลือโตนเดะ คือเนเน่น่ะป่วยนี่โอ้ยเป็นตาเหลือโตนคัก จักว่าเจาะน้ำเกลือจักว่าใส่ อิหยังแหน่ เด็กน้อยเพิ่นเว้าบ่ได้เนาะ แต่ส่ำเนเน่นี่ก็เว้าได้ ก็รู้จักบอกจักนั่น แต่ว่าเด็กน้อยน้อยน่ะ เพิ่นเว้าบ่ได้ก็เหลือโตนจั่งซี้แหมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ฝากดูแลสุขภาพกันนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ หน้านี้หน้าฝนบ่เป็นตาไปไสบ่เป็นตาออกให้ลูกหลานออกจากบ้านก็อย่าออกเพราะว่ายุงลายมันหลาย ก็เตือนก็ย้ำตลอดแหละเรื่องยุงลายนี่เพชรสิย้ำตลอดเดะตาน้อยเลาแฮ่งย้ำดีเลาย้านยุงกัดลูกเลาแต่ว่าเพชรคิดว่าถ้าเกิดว่าเลาบ่ดีขึ้นเดี๋ยววันจันทร์ก็เป็นวันหยุดชดเชยอีกเดี๋ยววันอังคารถ้าเกิดว่ามันบ่ดีขึ้นเพชรสิพาเลาไปเจาะเลือดดูให้ไปโรงบาลแหมไปให้หมอเจาะเลือดให้เบิ่งเนาะว่า เพิ่นรู้ผลฟังผลว่ามันเป็นอิหยังเป็นจั่งใดเดี๋ยว เดือนหน้าเนเน่ก็ไปหาหมออีกเพราะว่าหมอนัดจั่งซี้แหมเพชรก็เลยว่าถ้ามันบ่ดีขึ้นวันอังคารไปหาหมอเนาะเฮ้ยเพชรว่า เบิ่งถ้ามันดีขึ้นก็สิบ่ได้ไปถ้ามันบ่ดีขึ้นก็สิพาเลาไป ไปอิหยังนะไปโรงบาลล่ะให้หมอเจาะเลือดเจาะหยังเบิ่งให้มันสิได้รู้เนาะพี่น้องเนาะมามัวคาราคาซังอยู่สิไปแต่ว่าไปวันธรรมดาย้านเพิ่นบ่เจาะให้แหมมันมีแต่ห้องฉุกเฉินเพิ่นก็สิให้แต่ยามากินตรวจแล้วก็ให้ยามากินซี้แหมเพิ่นก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังให้เนาะเราก็ ไป ไปตรวจมื้อปกติดีกว่าเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า เดี๋ยวสิไปต้มข้าวต้มให้ตาหน่อยก่อน เทื่อลาวสด เทื่อลาวมีแฮงเนาะจ้ะ ไปก่อนจ้า